MUDS Kids News.
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการ MUDS Kids News สัปดาห์นี้มีผมเด็กชายการณัฐโชติพละอดำเนินรายการครับ สัปดาห์นี้มีกิจกรรมข่าวสารของโรงเรียนมากมายให้ได้รับชม เราไปชมข่าวแรกกันเลยครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศและฝ่าย อี เอส ซี จัดกิจกรรมโครงการ อี เอส ซี วาย เจ ปีที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศและฝ่าย อี เอส ซี จัดโครงการ อี เอส ซี วาย เจ ปีที่สอง ขึ้นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โปรแกรม อี เอส ซี โดยเป็นการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของการบูรณาการการเรียนรู้ เน้นการฝึกปฏิบัติจริงโดยใช้การสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองของนักเรียนที่เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ และนำนักเรียนฝึกปฏิบัติจริง โดยมีหัวข้อการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง Exploring Bee World เจ้าผึ้งน้อย ดำเนินการสอนโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปิยมาศ นานอก อาจารย์โสภา ลดาวัน สอง Marvelous Life มหัศจรรย์ชีวิตใหม่ ดำเนินการสอนโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บังอร กองอิ่ม และ สาม Inside the Frog ภายในเจ้ากบน้อย Frog System ระบบเจ้ากบน้อย Amazing Frog มหัศจรรย์เจ้ากบน้อย ดำเนินการสอนโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนิดา เล้าชาญวุฒิ โดยสลับสับเปลี่ยนกันในการเรียนรู้และปฏิบัติตามหัวข้อต่างๆของการเรียนดังกล่าว จนครบในทุกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โปรแกรม บี เอส ซี ซึ่งนักเรียนต่างได้รับความรู้ทักษะและประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง พร้อมทั้งได้ใช้ทักษะทางภาษาอังกฤษและคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องควบคู่ไปด้วย นับเป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการเรียนรู้ของนักเรียนโปรแกรม อี เอส ซี ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความโดดเด่นทางด้านภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และการสื่อสารพร้อมการใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์เพื่อต่อยอดของการศึกษาของนักเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไป
Is the not typo calculate. It should be black, right?
เป็นการเรียนรู้ที่สนุกมากๆเลยครับ เพื่อนๆและน้องๆ อี เอส ซี ทุกคนได้มีโอกาสลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนโปรแกรม อี เอส ซี ทุกคนมากๆเลยครับ สำหรับข่าวต่อไป โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุนันท์ สายกระสุน ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม นำคณะครู อาจารย์ บุคลากร นิสิต และนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม ประกอบพิธีถวายราชสดุดี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันนี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมวันแม่แห่งชาติจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในฐานะแม่ของแผ่นดิน และเพื่อให้นักเรียนสำนึก ตระหนัก ซาบซึ้ง มีความกตัญญูในพระคุณของแม่ การจัดงานในครั้งนี้ โรงเรียนได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป เพื่อทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศล การรำถวายพระพร และการร้องเพลงเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่อีกด้วย
ลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีที่
แม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน แม่เป็นผู้มีพระคุณอันสูงยิ่ง แม่คือผู้ให้กำเนิดเรา เพราะฉะนั้นเราควรแสดงความกตัญญูด้วยการเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนนะครับ พบกับข่าวต่อไปกันเลยนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมวันอาเซียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุนันท์ สายกระสุน ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันอาเซียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า วันอาเซียนตรงกับวันที่ แปด สิงหาคมของทุกปี ซึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ได้ดำเนินการจัดวันอาเซียนขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ต่อจากงานวันแม่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจ ตระหนัก และเห็นความสำคัญของอาเซียน ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นสมาชิกหนึ่งในอาเซียน ให้นักเรียนได้แสดงออก เข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง และถ่ายทอดวัฒนธรรมที่ดีงามในอาเซียน สู่สาธารณชน และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทุกระดับชั้น ในงานมีการประกวดกิจกรรมการแสดงของนักเรียน การประกวดแต่งกายชุดอาเซียน การประกวดวาดภาพระบายสี การประกวดโครงงานอาเซียน และการประกวดร้องเพลงสากล ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งนักเรียนต่างได้รับความรู้ ความสนุกสนาน และได้ร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง สำหรับผลการแข่งขันในรายการต่างๆ มีดังนี้ครับ นับเป็นกิจกรรมที่มีความน่าสนใจมากเลยครับ เราได้เรียนรู้และเห็นถึงการแต่งกายของกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศ ที่คุณครูและเพื่อนๆน้องๆของเราได้ร่วมแต่งกายมาในวันนี้ นอกจากนี้เรายังได้ร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับอาเซียนอย่างสนุกสนานครับ สำหรับข่าวต่อไปเป็นข่าวที่น่ายินดีและขอแสดงความชื่นชมกับนักเรียนคนเก่งของเราครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงกศิรา มิเชลเสพธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เอ เอส ซี ที่ได้รับรางวัลพิเศษ หนึ่งใน ยี่สิบ คน จากการเขียนเล่าเรื่องคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน International Math Journal Contest สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่สอง ซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจากประเทศไทย มาเลเซีย เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และประเทศแคนาดา เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อย่างมากมายครับ ต้องขอแสดงความชื่นชมกับน้องมิเชลอีกครั้งครับ นักเรียนของเรามีความสามารถที่โดดเด่นมากมาย ซึ่งรายการของเราจะได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมต่อไปครับ สำหรับวันนี้รายการ MUDS Kids News ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารและกิจกรรมอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ